สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้อยู่ที่ ต้นส้มโอนะครับส้มโอทับทิมสยามสั่งมาจาก อำเภอปากพนัง อยู่ในจังหวัดอะไรไม่รู้นะครับอยู่ทางภาคใต้นะครับเอามาปลูก ที่นี่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เอามาต้นเดียวนะครับปลูกไว้ ตอนนี้ก็ตอนไว้ประมาณ30กิ่งนะครับกำลังออกรากนะครับนี่ ทยอยออกรากแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่30กิ่งนะครับตอนไว้เพื่อนำไปขยายพันธุ์ เองนะครับ ใช้เวลาตอนระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับตอนนี้เข้าเดือนเมษาแล้วประมาณ3เดือนกว่านะครับเกือบ4เดือน ราก กำลังออกนะครับกำลังออกราก ใช้เวลานานมากนะครับไม่เหมือนกับมะนาวประมาณสัก28วันก็ เห็นรากออกแล้วนะครับมะนาวฝรั่งอะไรพวกนี้ประมาณเดือนเดียวก็สามารถตัด มาปลูกได้แล้วนะครับมะนาวฝรั่งแล้วก็ สะเดาอย่างเงี้ยตอนออกรากเร็วแต่ส้มโอเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่ เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเกือบ4เดือนนะครับ เพิ่งเห็นรากโผล่ออกมาใช้เวลานานพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าใช้เทคนิคยังไง ถ้าคุณผู้ชมที่มาชมรู้เทคนิคว่าทำอย่างไรให้ส้มโอ ออกรากได้เร็วขึ้นนะครับก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยนะครับ นี่นะครับ ตอนไว้ทั้งหมดตอนไว้ทั้งหมด30กิ่งนะครับ30กิ่ง30กิ่งกิ่งละ200มูลค่าก็ประมาณ 6,000 บาทนะครับประมาณ 6,000 บาทนะครับต้นนี้ปลูกมาแล้วนะครับประมาณ2ปีกว่าๆนะครับ ความสูงอยู่ประมาณสัก3เมตรนะครับ นี่นะครับส้มโอทับทิมสยาม ยังไม่ได้ชิม ผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าออกดอกทุกปีแต่ไม่ติดดอกนะครับออกทุกปีไม่ติดดอกดอกร่วงหมดนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ